หลังจากที่มีข่าวออกมาจากคุณคำรณใช่ไหมเอ่ย ผู้ชายคนนี้นะ คุณคำรณ ก็เขาได้ออกมา เมื่อเมื่อวันก่อนนะคะ เขาได้โพสต์บอกว่าอาบแดดที่ไหนให้โลกจำ ภาพ unseen นะ in Bangkok เอ่อมันไม่ใช่พัทยานะโว้ย แล้วก็มี่ก็ได้ตามเข้าไปอ่านนะนะ ก็ปรากฏว่าเขาก็บรรยายอะนะว่า เอ่อทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยเหมือนไม่ ไม่เห็น หมายถึงเทศกิจอะนะ ไม่เห็น แต่ว่าเขาอะ ก็เข้าไปจัดการโดยการไปต่อว่าเขาไปไล่เขาอะไรประมาณนี้ว่าคุณน่ะทำแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วก็มี่ก็เข้าไปดูในความคิดเห็น ของ ในเพจเขาอะนะ ก็น่าจะเดาออก ก็คือส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นสลิ่มอะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะด่าทอ ว่าโอ๊ยมันมาจากไหน โอ้โหน่าจะเอาผิดจับมันไปเลยนู่นนี่นั่นก็คือสารพัดเลย เอาง่ายๆว่าเป็นเรื่องใหญ่โตเลยแหละ บางคนก็ไปด่าถึงว่า คือยังไงอะเหมือนคล้ายๆไม่มีมารยาทบ้างนู่นนี่นั่น แล้วก็มีคนเข้าไป ขัดแย้งเหมือนกันนะคะ เพราะบางคนเขาก็ไม่เข้าใจไงว่า เอ่อทาง สนามหลวงอะท้องสนามหลวงอะมันมันศักดิ์สิทธิ์ตรงไหน มันมันไม่ได้มีอะไรศักดิ์สิทธิ์เลย มันก็เป็นสนามธรรมดา แต่ในขณะที่สลิ่มเนี่ยเขามองว่า มันเป็น มันเป็นหน้าวัดหรือว่าหน้าวัง เขามองแบบนั้นนะ แต่อันนี้ก็เกินไปนะ เพราะว่ามันก็มีคนบอกว่าจะบอกว่ามันอยู่ข้างหน้าวังมันก็ไม่ใช่ คือมันมัน เอาง่ายๆว่าพอดีว่าตรงนี้มันเป็นสวนสาธารณะ เราก็ต้องยอมรับนะว่าท้องสนามหลวงมันคือสวนสาธารณะ คือไอ้สวนสาธารณะเนี่ยมันอยู่ ในบริเวณที่ ทิวทัศน์ก็ได้ ใช้คำว่าทิวทัศน์ไหม มันก็ยังติดพระบรมมหาราชวังหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า คือมันไม่ใช่ไง มันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวัง มันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของวัด เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่า มันก็น่าจะสามารถที่จะอาบแดดหรือจะทำอะไรก็ได้อะคุณจะนอนก็ได้ เพราะในสมัยก่อนเนี่ยมันก็มีสารพัด มีทั้งขายของ มีทั้งห้องน้ำห้องท่าก็อยู่ในบริเวณนั้น แล้วก็ ขยะกลาดเกลื่อนสกปรกไปหมดเลย มีทั้งกีฬาเล่นว่าว มีทั้งขี่จักรยาน คือสารพัดอะ ท้องสนามหลวงเนี่ยเป็นทุกอย่างให้กับทุกคนแล้ว ตอนกลางคืนก็มีคนเอาเสื่อมานอน มีคนมาค้าขาย บางอย่าง แล้วตอนนั้นก็ไม่เห็นมีใครเขามาบอกว่ามันศักดิ์สิทธิ์อะไรเลย อันนี้ อันนี้ก็ ก็งงอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีคนต่อว่ามีคนทะเลาะเบาะแว้งกันนะนะว่าเออมันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงในเมื่อมันก็คือสวนสาธารณะนี่แหละ แต่ว่าคนที่ เขาเรียกว่าคลั่งสถาบันหรือว่า คลั่งชาติก็ได้ เขาก็มาเถียงว่าสถานที่นี้มันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มันอยู่บริเวณหน้าวัด มันอยู่บริเวณวัง คุณจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ เออ ก็คือเหมือนกับพูดไปพูดมานี่จะกลายเป็นว่าสนามหลวงเนี่ยกลายเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปอย่างนั้นเลย จนตอนนี้นะคะ มีการไปติดป้ายแล้วแหละ มีการติดป้ายสีขาวนะคะ บนรั้วเหล็กเนี่ยแหละ บอกว่าห้ามหลับนอนในที่สาธารณะ นะคะ เขาก็ เขาก็มีภาษาจีนด้วยนะ มีภาษาจีน แล้วก็มีภาษาอังกฤษ no sleeping นะคะ แล้วก็มีภาพ ของการนอนแล้วก็ไขว่ห้าง นอนแล้วก็ยกขายกขาขึ้นมาไขว่ห้าง แล้วก็บอกว่าฝ่าฝืนโทษเนี่ยมีการปรับด้วย ไม่เกินห้าร้อยบาท อืม ก็นั่นแหละ คุณรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับการ ออกมา action ในลักษณะแบบนี้ เออ ก็เรียกว่าก็ ก็รู้สึกตลกอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกันสักนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้จ้ะ มาแล้วนะคะ เขาบอกว่า เอาแล้วนะคะ มีการขึ้นป้ายเตือนห้ามหลับนอนในที่สาธารณะ พื้นที่ท้องสนามหลวงนะคะ ฝ่าฝืนมีการปรับ ห้าร้อย บาท หลังจากนักท่องเที่ยวได้มีการนุ่งบิกินี่นอนอาบแดด ในวันที่ สิบหก นะคะ ทางทีมข่าวของ The Standard เนี่ยได้ลงพื้นที่ในบริเวณท้องสนามหลวง ภายหลังที่โลกออนไลน์นะคะ มีการแพร่ภาพนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สวมใส่ชุดบิกินี่นะคะ นอนอาบแดดบริเวณท้องสนามหลวง เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม ทางด้านสำนักงานเขตพระนครได้มีการชี้แจงว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม เวลาประมาณบ่ายสามครึ่ง ซึ่งทางสำนักงานเขตพระนครได้ ลงพื้นที่แก้ไขแล้วก็ดำเนินการประชาสัมพันธ์ตักเตือนแล้วก็ให้เคลื่อนย้ายออกทันที เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งนี้ยังได้ติดป้าย ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำในลักษณะดังกล่าวขึ้นมาอีก โดยป้ายประชาสัมพันธ์ดังกล่าวมีเนื้อหาเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ระบุว่าห้ามหลับนอนในที่สาธารณะ แล้วก็จะตั้งป้ายนะดังดังกล่าวเนี้ยไว้รอบๆบริเวณพื้นที่สนามหลวงเลย อืม ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเทศกิจนะคะ เข้าตักเตือนนักท่องเที่ยวหลังนุ่งบิกินี่อาบแดดที่ท้องสนามหลวง เขาบอกว่า เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปี คือในภาพเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวผู้หญิงสองคนเลยนะคะ ก็มาคนละเสื่อปูแล้วก็นอนอาบแดดกัน เขาบอกว่าหลังจากที่มีการแพร่ภาพนี้ออกไปเนี่ย ก็ มีคนวิพากษ์วิจารณ์ด่าทอกันเยอะมาก โดยทางสำนักงานเขตพระนครก็ได้อธิบายไปแล้วนะคะ อืม แล้วก็บอกว่า ท่ามกลางบรรยากาศท้องสนามหลวงที่มีอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงนะคะ นักท่องเที่ยวก็เดินถอดเสื้อ ในสนามหญ้าเพื่อผ่อนคลาย คลายร้อนด้วยนะคะ ฝูงนกพิราบก็ยังคงบินว่อนเป็นประจำ ลักษณะเหมือนอาบแดดอยู่ในที ในขณะที่ว่า พื้นที่โดยรอบเนี่ยมีรถบัสนะคะ ที่ขนคณะทัวร์ต่างชาติเนี่ยมาจอด เพื่อเดินเท้าต่อคิวเข้าไปยังวัดพระแก้ว โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้ามาตัดหญ้าดูแลสนามหลวงไปพร้อมๆกัน สำหรับทาง สำนักงานสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบ เกี่ยวกับการดูแลพื้นที่ท้องสนามหลวง ตามภารกิจที่ต้องดูแลพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพมหานคร โดยจะมีการปลูกแล้วก็บำรุงรักษาต้นไม้ สนามหญ้า สวนหย่อม เกาะกลาง ทางเท้า ตกแต่งเพื่อ เอ่อความสวยงาม ความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย ก็หลายๆคนก็อาจจะงงนะคะว่าเฮ้ยทำไมท้องสนามหลวงมันเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วหรืออย่างไร ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย คน คนจะรู้เลยนะว่าท้องสนามหลวงนี่คือ เป็นอะไรที่อิสระเสรีมากเลยอ่ะ คุณจะนอน คุณจะขาย คุณจะยืนเป็นผีขนุน คุณจะ มาเล่นเสื่อม้วนอะไรก็ได้ คุณจะขับถ่ายอะไรคือมันสารพัดอะที่ท้องสนามหลวงอะ จนในระยะหลังๆมาเนี้ยคุณเห็นถึงความ เอ่อ ดจลไหมเออเราก็รู้สึกมันแปลกๆนะ ก็เดี๋ยวมาดูนิดนึงนะเขาบอกว่า ทุ่งพระเมรุนะคะท้องสนามหลวงหรือที่เรียกกันว่าทุ่งพระเมรุ เนื่องจากเป็น ที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ในรัชสมัยของ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อจากทุ่งพระเมรุกลายเป็นท้องสนามหลวงดังที่ปรากฏในประกาศ ที่ท้องนาหน้าวัดมหาธาตุนั้นคนอ้างการซึ่งนานๆมีครั้งหนึ่ง แลเป็นการ อวมงคลมาเรียกเป็นชื่อตำบลว่าทุ่งพระเมรุ นั้นหาชอบไม่ ทั้งนี้สืบไปที่ท้องนาหน้าวัดมหาธาตุนั้นให้เรียกว่าท้องสนามหลวง ตั้งแต่ในรัชสมัยของพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นต้นมา ได้ใช้เป็นที่ประกอบพระราชพิธีต่างๆเช่น เป็นที่ตั้งพระเมรุมาตรของพระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์แล้วก็เป็นที่ประกอบพระราชพิธีต่างๆใน สมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้า แล้วก็มีการโปรดเกล้าให้ทำนาที่สนามหลวงเพื่อ ปรากฏแก่นานาประเทศว่าเมืองไทยนั้นสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหาร มีไร่นาไปจนใกล้ๆ พระบรมมหาราชวังเลยทีเดียว คนไทยเนี่ยเอาใจใส่ในการสะสมเสบียงอาหาร ให้เป็นกำลังของบ้านเมืองด้วย ต่อมาในสมัยพระจอมเกล้าได้โปรดเกล้าให้ประกอบพิธี พืชมงคล อืมนะคะนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆ ก็ คุณคิดว่ายังไงเอ่ยคือบางทีก็อาจจะมองว่ามันเป็นสถานที่ในการเผาศพ ของทางราชวงศ์เพราะฉะนั้นมันมีความศักดิ์สิทธิ์ แต่ว่าช้าก่อนนะคะบอกว่าตลาดนัดสนามหลวงเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นหลังจากที่ประเทศไทยนะคะเกิดภาวะข้าวยากหมากแพง ประชาชนหาซื้อข้าวของใช้กันลำบาก รวมถึงเกษตรกรก็เดือดร้อนดังนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามจึงได้ส่งเสริมให้มีการจัดตั้งตลาดนัดในทุกจังหวัด โดยตลาดนัดสนามหลวงเนี่ยเปิดครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ต่อมาทางการต้องการที่จะใช้พื้นที่สนามหลวงจึงได้มีการย้ายตลาดนัดไปอยู่ในพระราชอุทยานสราญรมย์ซึ่งได้รับความนิยมสูงแต่ถูกร้องเรียนในเรื่องของกลิ่นแล้วก็การจัดการที่ไม่ถูกสุขละ สุขลักษณะ จึงได้ย้ายออกไปจากพระราชอุทยานสราญรมย์มาด้านนอก ด้านถนนราชวิถี บริเวณคลองหลอดนะคะในปี สองพัน ห้าร้อย แต่ปรากฏว่าได้ปลูก เพิง นะคะแล้วก็สร้างแคร่จนเป็นภาพที่ไม่งดงามจึงได้ย้ายกลับมายังท้องสนามหลวงอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันหนึ่ง จนกระทั่งกรุงเทพมหานครได้เตรียมใช้พื้นที่สนามหลวงในการจัดพระราชพิธีสมโภช กรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีจึงได้มีการปิดตลาดนัดสนามหลวงตั้งแต่วันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมาจากนั้นก็ย้ายไปยังสวนจตุจักรจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้เลย โอ้โหเห็นไหมคะว่า มันน่าจะเพราะตรงนี้เนี่ยแหละที่ เขาก็เลยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ขลัง อืม แล้วก็เขาบอกว่า มีการจัดงานพระราชพิธีเพลิงศพอะเยอะแยะมากมายนะคะเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือว่าพระบรมวงศานุวงศ์ อืมแล้วก็ในงานสุดท้ายนะคะก็คือในงาน ปีหกสิบนะคะของกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยแหละ เขาบอกว่าท้องสนามหลวงเนี่ยก็ใช้ประกอบ เขาเรียกว่ากิจกรรมการกีฬาการละเล่นอะไรต่างๆ การเล่นฟุตบอลนะคะการเล่นว่าวซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนทั่วไป ในอดีตเนี่ยเคยใช้เป็นการปราศัยใหญ่ ในการหาเสียง เลือกตั้งในแต่ละครั้งหรือว่าการชุมนุมทางด้านการเมืองเช่นการไฮปาร์ค อืม แล้วก็ต่อมานะคะใน ปีห้าสามกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ของสนามหลวงจากเดิมที่เคยเป็นแหล่งเสื่อมโทรมนะเขาเรียกว่าเหมือนที่มี่ได้พูดไปอะเนาะทั้งค้าขายทั้งหลับนอนทั้งมี ความอิสระเสรีในการที่จะเดินเข้าออกเมื่อไหร่ก็ได้ บางคนถึงขนาดมาขับถ่ายหรือว่ามาเป็นผีขนุนอะไรกันประมาณนี้ ก็เลยเกิดความเสื่อมโทรมนะคะแล้วก็ มีการปรับปรุงแล้วก็แล้วเสร็จในปลายเดือนเมษายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็ได้เปิดใช้พื้นที่อย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า สิงหาคมปี ห้าสี่ และไม่อนุญาตให้ใช้เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมทางด้านการเมืองใดๆเหมือนดังในอดีต เพื่อสงวนเอาไว้สำหรับพระราชพิธีเท่านั้นเห็นไหมมิถึงได้พูดไงว่าระยะหลังเนี่ยคือ คุณเหมือนกับคล้ายๆว่า เหมือนยกทุกอย่างให้มันศักดิ์สิทธิ์หมดเลยอะทั้งๆที่มี่เคยพูดไปแล้วไงว่า สมัยก่อนเนี่ยมันก็อิสระเสรีอะมันก็คือสวนสาธารณะดีๆนี่เองเพียงแต่ว่าสวนสาธารณะมันกว้าง กว้างใหญ่ไพศาลแล้วคุณก็คิดว่ามันเป็นสถานที่ที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะเคยไว้เป็นที่จัดพระราชพิธี ของกษัตริย์แค่นั้นเอง อ่า ต่อมานะคะบอกว่าก็สงวนเอาไว้เพื่อพระราชพิธีเท่านั้น พร้อมกับขอความร่วมมือให้ช่วยกันรักษาความสะอาด ถ้าผู้ฝ่าฝืนนะคะมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ในกรณีที่ไม่สามารถ ชำระค่าปรับได้เนี่ยก็ต้องบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการเก็บขยะจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อย ชิ้น แทนการเสียค่าปรับ ซึ่งมีพระราชบัญญัติโบราณสถานคุ้มครองแล้วก็กำหนดผู้ใดฝ่าฝืน นะคะ ก็อาจจะต้องถูกจำคุก สิบ ปี หรือว่าปรับเป็นเงิน หนึ่งล้านบาท อืม แล้วก็บอกว่าทั้งนี้เนี่ยก็มีการเปิดให้ใช้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้ตามปกติ ซึ่งสามารถเข้าใช้พื้นที่ได้ในช่วงระยะเวลาตีห้าถึงสี่ทุ่ม นอกจากนี้นะประชาชนก็ยังสามารถ สัญจรผ่านถนนเส้นกลาง ซึ่งเชื่อมระหว่าง ทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ไปยังศาลฎีกาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเบื้องต้นได้ทำการติดตั้งรั้วชั่วคราวเพื่อป้องกันการบุกรุก นะคะ นี่ก็เป็น ประวัติคร่าวๆนะคะ เขาบอกว่าในการประท้วง ปี หกสามหกสี่ เนี่ย ท้องสนามหลวงได้ถูกใช้เป็นที่ชุมนุมของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กันยายน และเป็นสถานที่ในการฝังหมุดคณะราษฎรหมุดที่สอง ซึ่งแกนนำได้ถูกข้อหาในการทำลายโบราณสถานด้วย นะคะ นี่ก็เป็นความคืบหน้า ก็ ก็คงต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์ต่อไปอ่ะ ซึ่งอย่างที่มีได้พูดไปแล้วอ่ะ ว่าจริงๆแล้วในสมัยก่อนเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติเลยที่คุณจะใช้พักผ่อนหย่อนใจ เพียงแต่ว่ามาในระยะหลังๆเนี่ย คุณ คุณทำทุกอย่างเหมือนกับว่ามัน มันศักดิ์สิทธิ์มากอ่ะ แม้กระทั่งกำแพงวัง ก็เช่นกันนะ ที่ตอนนั้นมีคนไปเขียนกำแพงวังเนี่ย มันก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหมือนกันว่า คุณรู้หรือเปล่าว่าสมัยก่อนเนี่ย ที่มันมีการเข็นรถลากรถเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย ข้างกำแพงวังเนี่ย ก็เป็นที่ สิงสู่ของพวก ชาวเจ๊กชาวจีนที่มาเข็นรถมาวิ่งรถ แล้วแต่ละคนก็นั่งนั่งนอนนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็สกปรกมากเลยข้างกำแพงวัง มีการยืน ขับถ่าย แถวแถวบริเวณหน้าหน้ากำแพงตรงนั้นน่ะ แล้วทีอย่างเงี้ยทำไมคุณถึงไม่คิดว่าอ้าวมัน มันมันก็ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อะไร เพราะว่าจริงๆแล้ววิถีชีวิตเนี่ยมันก็มีการใช้ กำแพงเป็นที่ หลบซ่อนในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็คือไม่ได้สะอาดอ่ะในในอดีตนะ แต่พอการเวลาผ่านไปเนี่ยคือคุณก็เลยถือโอกาส ที่จะทำให้ท้องสนามหลวงเนี่ยมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลยอ่ะ อันนี้มี่ก็งงๆอยู่เหมือนกัน นะคะแล้วก็มีคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ด้วยอ่ะว่า ของฝรั่งเนี่ย เขาอาบแดดกันไปทั่วแหละถ้ามันเป็น ในบริเวณสวนสาธารณะอย่างเนี้ยอย่างภาพนี้ทุกคนก็คงจะเห็นนะคะก็คือใจกลางเมืองเลยมีสวนสาธารณะ ฝรั่งก็ไป ใช้สถานที่กันอย่าง เขาเรียกว่าอิสระเสรีนะ แต่สลิ่มก็ยังมา แสดงความคิดเห็นอีกบอกว่าอ้าวคุณไม่ดูหรอไม่เห็นมีใครเขาจะใส่บิกินี่เลยแต่จริงๆนะมันเรื่องจริงคือ ของเมืองนอกเขาไม่มายอ่ะพูดจริงๆ คุณจะถอดเสื้อคุณจะใส่บิกินี่หรืออะไรมันมันไม่มีใครกำหนดไง เราไม่ได้เป็นคนบอกว่า ทุกคนที่เข้าไปในพื้นที่นั้นเนี่ยทุกคนจะต้องใส่บิกินี่มันไม่ใช่ไง คือฝรั่งเขาอิสระเสรีไงถึงแม้ว่าคุณจะนุ่งบิกินี่คุณจะเอ่อทำอะไรก็ได้ที่ขนาดที่ว่าคุณไม่ได้เปลือยอ่ะ ถูกไหมถ้าเปลือยเนี่ยโอเคคุณอาจจะต้องไปอยู่ในพื้นที่บางพื้นที่ที่เป็นเป็นที่เฉพาะ แต่ในลักษณะแบบนี้คือของฝรั่งเนี่ย เวลาหน้าร้อนเนี่ยเขาก็สามารถที่จะใส่เสื้อสายเดี่ยว ใส่เป็นบิกินี่อะไรไปเดินตามท้องถนนได้นะมันแล้วแต่ไง เขาเขาไม่ได้ถึงขนาดที่จะมีคน เอ่อออกมาแอนตี้อะไรขนาดนั้น อย่างในใน park เนี่ยถามว่าคุณจะถอดเสื้อแล้วนอนอาบแดดใส่บิกินี่ได้ไหมก็ได้นะ คือมันมันมันถ้าถ้าคุณไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าอนาจารเนี่ยคุณก็สามารถทำได้แต่ว่าสลิ่มก็พยายามเนี่ยบอกไงคุณดูสิ ว่า ในหน้าวังหน้ามหาราชวังหน้าโบสถ์นะคะหรือว่า เอ่อบริเวณไหนก็แล้วแต่ที่ของเขาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ ก็ห้ามเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า คือตามที่เราเห็นเนี่ย คือมันไม่ได้หมายถึงว่าคุณไปไปนอนหน้าวังเลย หรือว่าไปนอนหน้า หน้าโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยคือประตูโบสถ์อะไรมันไม่ใช่ไงคือคือเอาง่ายๆว่าคนเนี่ยเขาไม่ได้ไปนอนหน้าโบสถ์ แต่ว่าเขานอนใน park นอนในสวนสาธารณะไงมันก็ไม่ผิดนะถูกไหมคือเขาไม่ได้ไปแบบคล้ายๆว่าโอ้โหในระยะเผาขนเลยกูไปนอนเย้ยหน้าโบสถ์มันก็ไม่ใช่ไง ทุกคนก็คงจะเห็นว่าเขาก็นอนในสวนสาธารณะไม่ว่าสวนสาธารณะนั้นมันจะอยู่ในบริเวณไหน มันก็คือสวนสาธารณะค่ะ มันไม่ได้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุณห้ามทำกิจกรรมอะไรในส่วนตัวของประชาชนน่ะ ตราบใดที่คุณไม่ได้อนาจาร คุณไม่ได้ไปทำเรื่องผิดกฎหมาย มันไม่มีปัญหา แต่ว่าคุณเห็นไหมคะว่าสลิ่มพยายามที่จะบอกบอกว่า ไอ้ท้องสนามหลวงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่เป็นของเจ้าของนายเขาเผาศพอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ห้ามลบหลู่ ห้ามดูหมิ่น ห้ามอะไรนี่ไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ย มี่ก็งงนะว่ามันมันมันไปถึงขนาดนั้นเลย เออ แล้วแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเอ่ย อืม เพราะว่าในส่วนที่มีอธิบายไปแล้วเนอะว่าเราเข้าใจค่ะ ว่าเป็นสถานที่ที่มีการเอาไว้เผา ทาง เจ้า เหนือหัวอะไรเงี้ย เออ เราเข้าใจแต่ว่าคุณก็ต้องอย่าลืมนะว่านี่มันก็คือสวนสาธารณะ และเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย เขาไม่ได้ทำอะไรอนาจารอะ จริงๆ แต่ว่าบางคนก็อ้างอีกว่าเมืองไทยเนี่ยไม่ได้ ถ้าคุณจะทำคุณก็ไปทำเมืองนอก อันนี้มันเป็นแบบคล้ายๆว่าดัดจริตอย่างที่บอกไง เรามีความเป็นไทย เรามีอารยะ เรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ว่านี่ก็คิดว่ามันก็เป็นคำอ้างแหละ ก็คือคล้ายๆว่าคุณต้องการที่ให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของทาง พระราชวังเขาแค่นั้นเอง พระราชวงศ์อะไรประมาณนี้ก็เลยเลือกที่จะ ไล่เขาออกไป แล้วก็มีการตั้งป้ายก็คือต่อแต่นี้ก็คือคงจะมีความเข้มงวดมากกว่าเดิมอะ ที่จะปิดกั้นอะไรตรงนี้ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ อย่างที่บอกเลยว่า มันก็จะมีความคิดของคนที่เป็นสลิ่มอะที่ที่จะมองว่า สถานที่นี้ก็ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คุณห้ามแตะ ห้ามเข้ามาทำอะไรที่มันเป็นการลบหลู่ทางราชวงศ์จักรี นะ ก็ฝากไว้ทุกคนได้คิดนะว่าคุณคิดเห็นต่อ ในคดีนี้อย่างไรนะ หรือว่าคิดว่าสนามหลวงเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริง นะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ค่ะ